You're listening to Phyathai Health Facts Podcast สุขภาพจากโรงพยาบาลพญาไทที่จะพาคุณไปรู้จักร่างกายตัวเอง ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีครับ Phyathai Health Fact Podcast EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้อยู่ผมเป็นหนึ่งคนที่ก็คอเลสเตอรอลสูงเช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้มาจากการออกกำลังกายการกินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะรักเรามากให้มาเยอะทางพันธุกรรมเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับวันนี้จะมาคุยกันนะครับกับแพทย์หญิงณัฐธิดาศรีบัวทองศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับจากโรงพยาบาลพญาไท2นะครับคุณหมอแพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันกับอีกหนึ่ง EP นะครับ EP ที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของตับแล้วก็ไขมันพอกตับกันไปแล้วนะครับสามารถไปย้อนดูกันได้แต่ว่า EP นี้มาคุยกันเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนว่าคอเลสเตอรอลสูงมันคืออะไรครับคุณหมอ
คอเลสเตอรอลนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องมีนะคะ มันก็เป็นสารตั้งต้นของการสร้างฮอร์โมนบางอย่างนะคะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบของเซลล์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเลวไปซะทั้งหมด หรือว่าดีไปซะทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคอเลสเตอรอลก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าอะไรก็ตามที่มีมากเกินไปหรือน้อยเกินไปมันก็อาจจะไม่ดีนะคะ
งั้นแบบนี้ถ้าเกิดคอเลสเตอรอลมันมากเกินไป
ซึ่ง
มันมีอะไรที่มันไม่ดีบ้างครับคุณหมอ
ใช่ โอเค ก็คือคอเลสเตอรอลเนี่ยเราได้ยินกันมานานมากแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเรามีไขมันที่ไม่ดีมากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคหัวใจนะคะ stroke นะคะ หรือว่าพวกอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนี้นะคะ โรคทางหลอดเลือดทั้งหลายทั้งแหล่ พวกนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นค่ะ
งั้นขอย้อนกลับมาแตะนิดนึงแล้วกันเรื่องของไขมันดีแล้วก็ไขมันที่มันไม่ดีมันมีหน้าที่ยังไงบ้างคุณหมอ
คิดง่ายๆแล้วกันนะคะ ก็คือเหมือนไขมันดีมันก็เหมือนช่วยกำจัดไขมันไม่ดีแล้วกัน ถ้าไขมันไม่ดีเยอะๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันมีการอักเสบ พอมีการอักเสบเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการหลอดเลือดอุดตันอะไรพวกเนี้ยอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นเอง
ครับถ้าเกิดแบบนี้ก็แปลว่าพวกไขมันดีก็คือเหมือนมันเป็นตัว ที่มัน ทำให้ สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีมันโฟลว์ออกไปได้ประมาณนั้นป่ะครับ
ช่วยปกป้องเราแล้วกัน คิดง่ายๆค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นก็แยกเป็นไขมันดีแล้วก็ไขมันไม่ดีนะครับแต่ว่าเราจะคุ้นเคยกับคำว่าอย่าไปกินของทอดเยอะนะอย่าไปกินของมันๆเยอะนะมันทำให้ไขมันหรือคอเลสเตอรอลเนี่ยมันสูงอันนั้นโอเคทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของพันธุกรรมครับคุณหมอผมเป็นหนึ่งคนที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วแหละว่า คุณพ่อคุณแม่ให้มาเยอะมากผมไปตรวจตอนอายุ25 380คือมันสูงมากเลยผมก็เพิ่งรู้ว่านี่มันคือสูงมากจริงๆค่าที่มันปกติมันควรเป็นเท่าไหร่ครับคุณหมอ
จริงๆขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่าคิดง่ายๆก็อาจจะแบบคอเลสเตอรอล200อะไรประมาณนี้ก็ได้คร่าวๆนะคะ
อือฮึ ถ้าเกิดเกินก็ไม่ดีละ
ก็อาจจะใช่ แต่ว่าจริงๆตัวเลขเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าอายุเท่าไหร่ มีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมอะไรแบบนี้ด้วย ใช่แล้วก็แต่ละแลบก็อาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆค่ะ
อืม งั้นแปลว่าที่ผมขึ้นไป380ขึ้นไปอีกเท่านึงเลยคือก็อันตรายมาก
ก็ค่อนข้างสูงค่ะ ก็คือถ้าคอเลสเตอรอลสูงหรือไขมันเลวพวก LDL สูงเนี่ยมันก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงอย่างที่บอกนั่นแหละ
อือฮึ
โดยทั่วไปเนี่ยก็คือไม่ได้มีอาการ แต่ว่าจะทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆเยอะมากขึ้น
อืม
ซึ่งอย่างที่คุณพัฒน์บอกไปแล้วว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันโอเคมันเกี่ยวกับพฤติกรรมจริง แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอีกส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นจากพันธุกรรมนะคะ ซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้มา
เยอะ
ก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไป
ครับ
ซึ่งอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ต้องทำพฤติกรรมให้ดีอยู่ดี เพราะว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกค่ะ
คือตอนที่พัดไปตรวจเจอเนี่ยครับแล้วคุณหมอบอกว่าโอเคไปลองปรับพฤติกรรมไปลดของทอดของมันไปลองออกกำลังกายให้มากขึ้นซึ่งจริงพัดก็ออกกำลังกายกับกินที่แบบไม่ได้มีความเสี่ยงขนาดนั้นอยู่แล้วผ่านไป3เดือน6เดือนมันก็ยังประมาณเดิมคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นลองมาทานยาดูพอทานยาไปได้มันสัก6เดือนปีนึงเนี่ยมันก็เข้ามาในเกณฑ์ที่มันปกติแล้วอย่างนั้นก็แปลว่าพันธุกรรมเป็นส่วน เยอะมาก
ใช่
ในการที่เราอาจจะมีคอเลสเตอรอลสูงหรือว่ามันก็แล้วแต่คนด้วยครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้พันธุกรรมนั้นมาหรือเปล่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นความผิดปกติของยีนแหละเนาะ
อืม
อันเนี้ยคือเราเลือกไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราแบบเหมือนเป็นแบบรุนแรงมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่งอย่างถ้าเจอตั้งแต่อายุน้อยๆ โดยที่แบบไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ไม่ได้แบบอ้วนมาก หรือว่าทานแย่มาก พฤติกรรมแบบ ชั่วร้าย
อ่าฮะ
<laughs> ก็อาจจะเป็นจากการที่เราอ่ะมียีนความผิดปกติของตัวไอ้ LDL receptor อะไรตรงเนี้ยจริงๆ ซึ่งคนไข้กลุ่มเนี้ยก็อาจจะต้องกินยาตั้งแต่อายุน้อยๆแบบเนี้ยแหละค่ะ
อือฮึ แล้วการตรวจคอเลสเตอรอลเนี่ยเราควรตรวจตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตาม recommendation ปัจจุบันนะคะ
อือฮึ
แนะนำตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไปค่ะ
อ๋องั้นผมก็ตรวจเร็วเหมือนกันสิ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเราก็ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างถ้าสมมติว่าพ่อแม่เราเป็นเนี่ย
เราก็มีความเสี่ยง อือฮึ
เราก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราอาจจะเป็นในกลุ่มที่มีความเสี่ยงจากพันธุกรรมตรงนี้หรือเปล่า เราก็อาจจะตรวจเร็วขึ้นก็ได้
อ๋อโอเคนะครับเพราะฉะนั้นคุณน้ำหนักไม่ได้เยอะอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณไม่เป็นเพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง่
ใช
ภัยเงียบเหมือนกันเนาะคุณหมอ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ไม่มีอาการค่ะ รู้ตัวอีกทีก็ถ้าไม่เคยตรวจเลยบางทีอาจจะรู้ตัวอีกทีตอนเป็นโรคแล้ว
อืมก็คือพวกสโตรกต่างๆที่คุณหมอบอกกันไป
ใช่ ใช่หรือโรคหัวใจ
ซึ่งมันอันตรายมากเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วนอกจากที่คุณหมอพูดมาเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะไปเอฟเฟกต์กับโรคอื่นๆอีกบ้างไหมครับ
โรคอื่นๆ
อืมเช่นแบบสมมุติว่าผมเป็นคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยผมอาจจะแบบเกี่ยวข้องกับหัวใจหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ เกี่ยวเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกนี้มันจะมีผลกับหลอดเลือดอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
โรคหัวใจส่วนใหญ่ที่เราเรียกกันโรคหัวใจโรคหัวใจเนี่ยก็คือ หัวใจขาดเลือด
อืม
ก็คือหรือ heart attack หัวใจวายอะไรแบบเนี้ยที่เราเรียกกันน่ะนะคะ
ครับ
ก็เกี่ยวข้องกับพวกนี้โดยตรงอยู่แล้วค่ะใช่
อืมนะครับเพราะฉะนั้นก็รักษาตัวกันด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีตัวเองอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วกันก็ไปตรวจกันได้ก็20กว่าก็ไปตรวจกันได้แล้วมั้งพัดว่าจริงๆแล้วถูกไหม
<laughs> คือต้องดูด้วยว่าพ่อแม่เรา
ถ้าเกิดเราเป็นกลุ่มเสี่ยงอะ
มีความเสี่ยงแค่ไหน โดยเฉพาะถ้าในคนที่พ่อแม่เราเนี่ย
อือฮึ
มีประวัติชัดเจน เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด เป็นโรคของเรื่องของสมองเนาะ stroke อะไรแบบเนี้ยค่ะ อันเนี้ยเรายิ่งต้องสงสัยเลยว่าเราอ่ะอาจจะมีพันธุกรรมพวกเนี้ยอยู่ เราก็อาจจะต้องไปตรวจเร็วขึ้นนิดนึงนะคะ นอกจากนั้นจริงๆที่อยากเน้นมากๆก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์นั่นแหละนะคะ อาหารการกิน การออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ย ไม่ว่าเราจะมีความเสี่ยงหรือไม่ยังไงก็ควรทำอยู่ดีค่ะ
กำลังจะถามคุณหมอเลยว่าการป้องกันต้องทำยังไงบ้าง เช่นแบบ เรา check up ร่างกายตัวเองแบบด้วยตัวเองได้ไงบ้างเช่นตอนเนี้ยทุกคนที่ดูเราอยู่หรือฟังเราอยู่ตอนเนี้ยอยากจะลองโอเค เราจะมีโอกาสเสี่ยงไหมนะเช่น BMI หรือว่าการออกกำลังกายที่ไม่พอหรือว่าการกินที่มันเยอะเกินไปคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ BMI ก่อนเลยละกันนะคะ ที่ทุกคนน่าจะคำนวณเป็นแล้วแหละ <laughs> นะคะ ก็อย่างในเอเชียเนี่ยเอาไม่เกิน 23 นะคะ
อือฮึ
ถ้าใครเกินก็ ต้องลดได้แล้วนะคะ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยแนะนำประมาณ 150-200 นาทีต่อสัปดาห์
อืม
คิดง่ายๆก็หาร 5 ก็ได้ค่ะ ก็วันหนึ่งก็ออกสักครึ่งชั่วโมงอะ 5 วันต่อสัปดาห์
แต่อย่าไปอยู่ที่ฟิตเนสแล้วก็นั่งไถมือถือแล้วก็นับเป็นครึ่งชั่วโมงอันนี้ไม่ได้นะมันต้องมีความต่อเนื่องกันด้วย
การทำคอนเทนต์ไม่ใช่การออกกำลังกายนะคะ <laughs> นะคะ
<laughs> งั้นไม่ได้นะครับทุกคนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นรูปตลอดนะคะ
ใช่
แต่ว่าเหงื่อไม่มีเลย
เช็คอินแล้วกลับบ้านได้
อันนี้ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ประมาณนั้น
ไม่นับนะคะแล้วก็หรืออย่างพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ
ครับ
นั่งอยู่เฉยๆนะคะ เขาเรียก sedentary lifestyle นะคะ
ผมออกกำลังกายคุณหมอ
<laughs> นั่งกดมือถือดูซีรีส์อะไรแบบเนี้ยไม่นับนะคะ อันเนี้ยไม่ได้นะคะ
อ่าฮะ
อันเนี้ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างนึงเหมือนกัน นอกจากนั้นอาหารการกินต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้โรคต่างๆมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเกี่ยวกับอาหารการกินที่เปลี่ยนไปจากสมัยก่อน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกหัวใจ ความดันไขมันแม้แต่มะเร็งก็ตาม จะเจอในคนอายุน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าพฤติกรรมเราอะเปลี่ยนนะคะ อาหารการกินที่เราเขาเรียก westernized diet เรากินฟาสต์ฟู้ดเยอะขึ้น อาหารพวกแบบ พิซซ่าเอยอะไรเอย
ของทอดต่างๆเฟรนช์ฟราย
ใช่รวมถึงบุฟเฟ่ที่เราต้องไปกินเอาจนคุ้มกลับมาปวดท้อง
เบอร์เกอร์ คุณหมอแบบมองมาทางนี้แบบ ไอ้คนข้างๆฉันแน่ๆเลย
<laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งพวกเนี้ย
<laughs> ครับ
ล้วนแล้วแต่เป็นความเสี่ยงที่ทำให้เราเป็นโรคทั้งนั้นเลย ใช่ ก็อยากจะให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพ แล้วก็พยายามลดตรงนี้ด้วยค่ะ
ผมว่าทุกคนที่ฟังเราอยู่นะตอนนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าอันไหนที่มันดีอันไหนที่มันไม่ดีแต่จะทำได้หรือเปล่านั่นก็เป็นช้อยส์ของแต่ละคนนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับที่ได้มาให้ความรู้เพิ่มเติมทั้งกับตัวผมด้วยแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมกันไปด้วยนะครับนี่คือภัยเงียบอีกหนึ่งอย่างนะครับคอเลสเตอรอลสูงจากพันธุกรรมนะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะให้แนะนำว่าไป check up ร่างกายประจำปีกันได้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่รู้จะไปตรวจที่ไหนนะครับมาหาคุณหมอแพรได้เลยนะครับที่ไหนครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็สามารถมาพบเจอพูดคุยกันได้นะคะ ที่ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับนะคะ โรงพยาบาลพญาไท2นะคะ ชั้น4 อาคาร A ค่ะ
โอ้โหเป๊ะมากนะครับก็มาเจอคุณหมอกันได้ใครกังวลเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับตับแล้วก็ระบบทางเดินอาหารต่างๆเนี่ยก็มาปรึกษากันได้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแพรมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากไปด้วยนะครับพญาไท Health Fact Podcast ที่จะเอาความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนกันครับวันนี้บ๊ายบายครับ